คนที่บ้านไม่เห็นด้วย ไม่อยากจะให้ทำออนไลน์ ไม่อยากจะให้เรามาออกกล้อง ไม่อยากจะให้เราเนี่ย present ตัวเองบนออนไลน์นะคะ มีวิธีไหนบ้างที่เราจะสามารถเอาชนะใจตัวเอง แล้วก็เอาชนะใจคนรอบข้างนะคะ แล้วก็สามารถที่จะขึ้นมาบนออนไลน์ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำได้นะคะ โค้ชมี 3 เทคนิคนะคะ วันนี้จะมาบอกกันคือ เทคนิคแรกก็คือคุณต้องทำให้มันเป็นเรื่องปกติเลยนะคะ คือคุณก็แต่งตัวสวยทุกๆวันแบบปกติเลยนะคะ แล้วก็ออกมาแต่งหน้าทำผมทำตัวเองให้ดูดีนะคะ สร้างบุคลิกใหม่ สร้างพฤติกรรมใหม่เลยนะคะ ก็คือคุณจะต้องมีขาตั้งกล้อง มีไมค์ แล้วก็มีมือถือเนี่ยอยู่ข้างกายตลอดเวลา ถ้าวันไหนอารมณ์ดีหรือว่าวิวสวยๆ ตรงไหนที่มีฉากสวยๆ คุณก็หยิบขาตั้งกล้อง ไมค์ แล้วก็มือถือเนี่ยเอามาตั้ง แล้วคุณก็ถ่ายเลยค่ะ ถ่ายคลิปหรือว่าไลฟ์ ทำให้มันเป็นเรื่องปกติ ทำจนคนรอบข้างของคุณ คนในครอบครัวของคุณเนี่ยเห็นว่า อ๋อ คุณก็เป็นของคุณแบบนี้แหละ คุณมีความสุขในการที่จะใช้ชีวิตแบบนี้ ในการที่จะมีไลฟ์สไตล์แบบนี้ คุณทำจนเขามีความรู้สึกว่า มันก็ไม่เห็นแปลกเลยนี่ เพราะว่าเห็นจนชินตา ถูกต้องไหมคะ เคล็ดลับข้อที่2นะคะ ก็คือการที่เราทำแบบไม่หยุด ทำแบบต่อเนื่องไปเลย ไม่ใช่ว่าทำอยู่อาทิตย์หนึ่งแล้วก็ไม่ทำและ ไม่เอาและ แบบเนี้ยมันจะทำให้คนรอบข้างของคุณอะ เห็นว่า เห็นไหม ก็ไม่เอาจริงสักที ก็เห็นหลายครั้งแล้วว่าจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ก็ทำสักพัก ทำแค่ช่วงแรกๆ แล้วก็เลิกทำไป นี่ก็เป็นเรื่องปกติที่คนรอบข้างมองคุณว่าคุณเป็นคนที่ชอบเริ่ม แต่คุณจบมันไม่ได้นะคะ ต่อไปนี้นะคะ เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนพฤติกรรมใหม่เลยนะคะ ก็คือคุณก็ทำแบบต่อเนื่องเลย ทำแบบยาวๆเลยค่ะ คุณต้องทำให้คนรอบข้างของคุณ คนในครอบครัวของคุณเนี่ย เห็นเลยนะคะว่า นี่คือคุณเอาจริง คุณทำแบบต่อเนื่องไปเลยนะคะ แล้วก็ไปสู่ข้อที่3 คือทำจนกว่าคุณจะสำเร็จ นี่คีย์เด็ดมันอยู่ตรงนี้นะคะ คือคุณทำไปเลยค่ะ 3 เดือน 6 เดือน 1 ปี 2 ปี คุณทำไปจนกว่าคุณจะสำเร็จ และเมื่อคุณสำเร็จแล้ว คุณก็ทำต่อไปอีก คือทำแบบไม่หยุดเลย นี่คือเทคนิคนะคะ ในการที่เราเนี่ยจะสามารถเอาตัวเองเนี่ยออกมาเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ทำให้โลกเนี่ยรับรู้เลยว่าฉันน่ะเป็นของฉันอย่างเงี้ย แล้วฉันมีความสุขในการที่จะออกมาช่วยผู้คน ออกมาทำคอนเทนต์ ออกมาสร้างตัวตน สร้างแบรนด์ เพื่ออะไรคะ ก็เพื่อตัวคุณเอง แล้วก็คนรอบข้างคนในครอบครัวของคุณนั่นแหละ ว่าถ้าเกิดว่าคุณมีกิจการอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะคะ มีธุรกิจอยู่แล้ว มีหน้าร้านอยู่แล้ว มีสินค้าอยู่แล้ว หรือว่ามี บริการต่างๆที่คุณทำอยู่แล้วที่เป็นธุรกิจของคุณเองนะคะ หรือว่าคนที่อยากจะออกมาสอนคนนะคะ เป็นโค้ชเป็นครูเป็นอาจารย์นะคะ คือคุณเนี่ยมีความสามารถมีทักษะมีความรู้ของคุณอยู่แล้ว แล้วคุณก็ออกมาทำคอนเทนต์ให้คุณค่ากับผู้คน คุณก็จะมีคนที่รู้จักมากขึ้นใช่ไหมคะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณเอาเทคนิคเหล่านี้ไปลงมือทำอย่างจริงจัง จนคุณสำเร็จนะคะ คนรอบข้างของคุณเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะบอกว่า เก่งจังเลย ภูมิใจในตัวคุณจังเลย ไม่รู้นะเนี่ยว่าสิ่งที่คุณเนี่ยตั้งใจทำเนี่ยมันจะดีขนาดนี้ มันจะทำให้ครอบครัวของเราเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้น มีคนรู้จักมากขึ้น แล้วก็ทำให้กิจการเนี่ยเติบโตก้าวหน้าได้อีกนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจข้อมูลในการสร้าง Personal Brand บนออนไลน์นะคะ ก็กดติดตามเพจนี้ไว้เลยค่ะ ที่เพจ โค้ชเอลิน่าออนไลน์นะคะ หรือใครที่อยากจะเอาจริงเอาจังเลย ปีนี้เอาจริงเอาจังแน่นอนเลย อยากจะลงลึกในการสร้างแบรนด์ ในการสร้าง Personal Brand ก็สามารถที่จะลงเรียนนะคะ คอร์สออนไลน์ของโค้ชได้เลยนะคะ คอร์สนี้ชื่อว่า Personal Branding Online นะคะ สอนสร้างแบรนด์ออนไลน์สำหรับมือใหม่สุดๆนะคะ สามารถลงคอร์สออนไลน์ได้นะคะ หรือว่าจะเรียนเจอตัว หรือว่าจะเรียนแบบกลุ่มก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นวิดีโอคอลก็ได้นะคะสำหรับราคาและรายละเอียดก็สามารถทักไปที่ LINE แอดนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะให้รายละเอียดแล้วก็ราคานะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ